สวัสดีครับ วันนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุดอยถ้ำ อยู่ในเขตของตำบล น้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่วัดแล้วนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณลานวัดแล้วนะครับ ก็วัดนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เท่าไหร่นะครับ พอเราขึ้นมาปุ๊บ จะเป็นลานวัดนะครับตรงจุดนี้ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น อาคาร อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้จะมีห้องน้ำด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นบริเวณวัดโดย รอบนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศแต่ละจุดนะครับเอามาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วัดแห่งนี้เป็น ข้อมูล เบื้องต้นเล็กน้อยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นลานพระนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น ลานวัดอยู่นะครับ ที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรไม่รู้ ด้านโน้นจะมีเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ทีหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศฝั่งนี้กันนะครับ ด้านนี้จะเป็น ลาน พระนะครับมีพระเยอะมากนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่จุดนี้เยอะมากนะครับ จากด้านลานวัดนะครับ เป็นพระพุทธรูปเยอะมากนะครับตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าขึ้นไปดู ด้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่ ด้านหน้าลานพระนะครับ จะไปดูจุดนี้ก่อนนะครับ และหาโอกาสไป ดูด้านที่มีเจดีย์นะครับ นี่เป็นลานองค์ เจดีย์ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นลานพระนะครับ เป็นลานพระนะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเรามาอยู่ที่ศาลามองลงไป ก็จะเห็นเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เราไปดู ด้านหลัง องค์พระนะครับ ก็ บริเวณโดยรอบนะครับ ให้ชมบรรยากาศ สถานที่แห่งนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลานอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังพระ หน้าปกนะครับ ก็จะเป็นลานอีกจุดหนึ่งก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ด้านจุดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นมีเป็นลานเหมือนกันนะครับ ก็ลอยขึ้นไปก็จะเป็นป่านะครับ ให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตรง รอบๆนี้ หลังพระหน้าปกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ลานธรรมอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทาง ด้านที่มีเจดีย์นะครับ เราจะหาโอกาสไปดูทางโน้นนะครับ
เพราะเสียง
ตอนนี้เราขึ้นมาชมบรรยากาศที่ หน้าองค์ พระใหญ่นะครับ
สภาวะของเสียงกระทบ
จาก
เพราะมันก็ดับ
จุดนี้น่าจะ
ทีนี้มันจะ
สูงจากพื้นประมาณสัก
และไม่ชอบก็จะ
ตึก5ชั้นนะครับ
กระทบและดับเพราะฉะนั้น
จุดที่เรายืนอยู่
เป็นรูป
ด้านนี้เป็นด้านตะวันออกนะครับ
เป็นรูปธรรมเพราะกระทบและดับ เสียงมากระทบหู
ข้างล่างก็จะเป็นลาน กว้างแล้วมีพระพุทธรูป
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็สอนว่าเมื่อได้ยินเสียงก็
อยู่เยอะนะครับ
หู
แล้วนี่เป็นด้านหลังขององค์พระนะครับ
มันก็ดับ ขณะนั้น เสียงดับเนี่ยคือรูปไม่เที่ยง
นี่เป็น
วิปัสสนา
พระหน้าปกนะครับ
แต่ปัญญา
เดี๋ยวเราขึ้นมาจาก ตรงจุดนี้ก็ประมาณห่าง จากพื้นประมาณ ตึก5ชั้นนะครับ ประมาณที่ว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแบบมุม
แจ้งความจริง
ใกล้ๆหน่อยนะครับ
ขณะนั้น มันไม่ได้บอกว่าเพราะหรือไม่เพราะปัญญาเข้ามารู้ความจริงแล้วมันก็ละวางโอ้มันเป็นอย่างนี้
นั่นจะเป็นดอยสุเทพนะครับ ที่เราเห็น
วิปัสสนา
ตรงจุดนั้นเป็นดอยสุเทพ
เสียงเป็นสภาวะของรูป มากระทบแล้วก็ดับ ปัญญาที่เข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงก็จะเรียกว่าเจริญวิปัสสนา
ข้างล่างก็จะเป็น
ก็มาเจริญตัวปัญญา
ลานวัดด้านหน้านะครับ
กระทบหูถามว่าขณะที่เสียงกระทบจำเป็น
นี่เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นแต่มีเมฆ บกบังไว้
เสียงมากระทบหูมันจะมีมันก็เรื่องของมัน แต่ว่าเสียง
นี่จะเป็น ตัวอำเภอหางดงนะครับ
เดิน
นี่อยู่ แต่มันจะสลัวสลัวหน่อยมองไม่ค่อยเห็น ถ้ารอพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก่อน
เสียงเครื่องบินมาแล้วก็
ตอนนี้เรามาดูด้านนี้เป็นด้านทิศใต้นะครับซึ่งติดกับเขตอำเภอสันป่าตองนะครับ นี่ ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับที่เราขึ้นมาชมตรง หน้าพระใหญ่นะครับ ก็ขึ้นมายากอยู่นะครับตรงจุดนี้ ได้ขึ้นมาง่ายๆนะครับขึ้นมายากอยู่หน่อย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะโผล่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็นดอยสุเทพนะครับดอยสุเทพดอยปุยนะครับดอยสุเทพก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ นี่พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้น พ้นเมฆแล้วนะครับ ก็ ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับตรงข้างบนนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ ด้านเจดีย์ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศทางนี้นะครับ
ข้าวให้มันไอ้เนี่ยแกงอ่ะแกงกะทิแกงไก่อ่ะ
นี่เป็น ตรงนี้เป็น ด้านนี้เป็นด้านพระอุโบสถนะครับ มีอุโบสถแล้วก็มีเจดีย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนี้นะครับ แต่เป็นเดี๋ยวเรามาดูทางขึ้น ด้านหน้าก็จะมีเป็นทางขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่เป็นทางขึ้น บันไดนาคนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บก็จะมี อุโบสถแล้วก็เจดีย์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณนี้นะครับมาดูโดยรอบก่อน เป็นศาลา บาทนะครับ เป็นศาลาเก่ามากนะครับมันต้องดูจาก หลังคานะครับ ให้ดู นี่เป็นบริเวณโดยรอบๆนะครับ เป็นศาลาที่เก่านะครับ ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ เป็นพระสังกัจจาย ด้านนี้เป็นเก่านะครับตรงนี้ แล้วก็ บริเวณพื้นตรงนี้เขาก็จะ ปู กระเบื้องหมดแล้วนะครับ ดู นี่เป็นด้านหลังนะครับ ดูบรรยากาศ วัดพระธาตุดอยถ้ำนะครับ ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศโดยรอบเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่องค์เจดีย์นะครับ นี่ด้านเป็น บริเวณ องค์เจดีย์นะครับองค์พระธาตุนะครับ วัดนี้มีประวัติที่ยาวนานมากนะครับตั้งแต่สมัยที่ ขุนหลวงหมื่น สมัยนานมาแล้วนะครับที่ครองนัก บริเวณนี้ครับเวียงดงแถวนี้นะครับบริเวณใกล้ๆกับเชียงใหม่ตัว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณ <coughs> เป็นประวัติที่ยาวนานมากนะครับ ที่ย้อนไปได้ตั้งนานแล้วก็ร้างไปแล้วหลายรอบนะครับ แล้วเขาบูรณะมาขึ้นมาใหม่ เมื่อก่อนเขาว่ามีถ้ำนะครับ มีถ้ำเป็นถ้ำเป็น สถานที่จะมีถ้ำอยู่เขาก็เลยเรียกชื่อ ดอยถ้ำนะครับ จะมีประวัติที่ยาวนานมากนะครับแล้วก็มาบูรณะเป็นช่วงๆอันนี้เขาเรียกปล่องเปลว สมัยก่อนเขาว่าบริเวณนี้จะมีถ้ำอยู่ใต้เจดีย์นี่นะครับ เมื่อก่อนมีตำนานที่เล่ากันมาว่า สมัยที่ คุณหลวงหมื่น ผู้ปกครอง แถวเวียงดงนะครับ เขามีลูกสาวแล้วก็ทีนี้ทำเขามาสร้างอุทยานดอกไม้ให้บริเวณ เชิงดอยแห่งนี้แต่ลูกสาวมาก็เลยถูกงู คาบเข้าไปในถ้ำ ก็ตามหาไม่เจอ ก็ตามหากันไม่เจอจนกระทั่งเขาก็มาสร้างวัด นะครับน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับที่เป็นมีองค์พระธาตุนี้ครับ ก็เลยมาสร้างวัด อุทิศให้กับลูกสาวที่หายไป มาทีหลัง ประวัติยาวมากนะครับ ก็ลองไปหาดูประวัติดูนะครับ ถ้าเราอธิบายก็แบบไม่ ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนใต้พื้นนี้จะเป็นถ้ำเขาก็เลยสร้าง เจดีย์ ปิดไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้แต่ให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใน บริเวณพระอุโบสถนิดหน่อยนะครับ อุโบสถก็สามารถเปิดได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ที่จริงเราก็เข้าไปกราบพระแล้วนะครับ จะให้ดูบรรยากาศภายใน แล้วก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ปิดให้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เขามีงานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เลยไม่ได้ล็อกไว้ เราสามารถเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ ไม่มีงานนะครับ เขาก็เลยจะปิดไว้นะครับ นี่เป็น บริเวณ ทั้งหมดโดยประมาณนะครับ ที่ วัด พระธาตุดอยถ้ำแห่งนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ พระธาตุดอยถ้ำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ